อ๋อเอาเอาผ้ามาคลุมหัว นะ เขากันฝนกันฝนเดี๋ยวไม่สบาย อ๋อนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้หนึ่งบทเพลงความหมายดีๆเหมาะกับงานในค่ำคืนนี้ด้วยกันครับส่งตอนนี้จากอาจารย์เต้พงศธร
สมาชิก TikTok รายหนึ่งได้ทำการโพสต์คลิปงานเลี้ยงช่วงเย็นของงานบวชแห่งหนึ่ง แต่เกิดฝนตกลงมาระหว่างงานเลี้ยงพร้อมมีข้อความระบุว่า ฝนตกตกหยุดหยุดแขกงานบวชสู้ชีวิตมาก แฮชแท็กวงไม้เลื้อยแบน แฮชแท็กสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ โดยในคลิปเป็นงานเลี้ยงโต๊ะจีน มีวงดนตรีมาเล่นเพื่อความบันเทิง และแขกมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก แต่ทว่าฟ้าฝนนั้นกลับไม่เป็นใจ เทลงมาไม่หนักมากนัก ก็พอที่จะนั่งดื่มกินสังสรรค์กันได้ ซึ่งแขกในงานนั้นก็สู้ชีวิตมากไม่แพ้กัน เพราะแขกในงานนั้นก็ได้นำเอาผ้าคลุมเก้าอี้สีขาวมาคลุมหัวเพื่อกันฝนทำให้ถ้ามองเผินๆแล้ว คิดว่าเป็นการสังสรรค์ของชาวอาหรับกันเลยทีเดียวค่ะ